สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับครูบันและน้องตีเล็กนะครับ วันนี้เราสองคนก็จะมาฝึกทักษะพื้นฐานของกีฬาฟุตบอลกันนะครับ น้องตีเล็กพอจะรู้ไหมครับว่าทักษะพื้นฐานของกีฬาฟุตบอลเนี่ยมีทักษะอะไรบ้างครับ
รู้ครับ มีการส่งบอลและรับบอลครับ
นอกเหนือจากสองทักษะนี้แล้วนะครับ ก็จะมีทักษะการครอบครองบอลนะครับ ทักษะการทำประตูหรือแม้แต่ทักษะการโหม่งบอลนะครับ แต่วันนี้เราสองคนนะครับก็จะมาฝึกทักษะ พื้นฐานของกีฬาฟุตบอลเกี่ยวกับการส่งบอลและรับบอลนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ทักษะแรกนะครับที่เราจะมาฝึกกันคือทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับสำหรับ ทักษะการส่งบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ หลักสำคัญนะครับ คือ จุดที่สัมผัสบอลนะครับ เท้าของเรานะครับ เท้าตรงนี้นะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ จุดที่สัมผัสบอลต้องอยู่บริเวณตรงกลางของเท้านะครับ เพื่อที่จะทำให้ ลูกฟุตบอลนะครับ ตรงนะครับ เพราะส่วนนะครับ เท้าหลักนะครับ เท้าหลักคือเท้าที่ไม่ถนัดนะครับ ให้ห่างจากบอลพอประมาณนะครับ ห่างบอลให้พอประมาณนะครับ ไม่ใกล้เกินไปแล้วก็ไม่ห่างจนเกินไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นะครับ ทักษะต่อไปนะครับ เป็นทักษะการรับบอลด้วยข้างเท้าด้านในนะครับสำหรับการรับบอลนะครับ จุดสัมผัสนะครับ อยู่บริเวณตรงกลางของเท้านะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูบันแล้วก็น้องตีเล็กนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ